สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกท่านด้วยนะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคย ในรอบนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาประจำครึ่งเดือนหลังกันแล้ว ระหว่างวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ของชาวลัคนาราศีกุมภ์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม แต่หากท่านผูกดวงวางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทย แล้วได้ลัคนาสถิตราศีกุมภ์ คำพยากรณ์ที่อาจารย์ให้ไว้นี้ จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น และอาจารย์ต้องขออวยพรนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้ว ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกท่านนะคะ ประสบแต่ความสุขความเจริญ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของท่านต้อนรับปีใหม่นี้ด้วยนะคะ และการพยากรณ์ทุกรอบนี้อาจารย์ก็ได้เตือนไว้แล้วว่า เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ให้ไว้เป็นแนวทางในการวางแผนชีวิต เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางกับชีวิตของท่าน รับรองว่าท่านจะได้ประโยชน์ ได้กำไรจากการที่เข้ามารับชมรับฟังอย่างแน่นอน ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมภ์ คือดาวพระราหู ได้โคจรอยู่ในภพสหัชชะ คือภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง สังคม เพื่อนฝูง การมีปฏิสัมพันธ์ และดาวประจำตัวของท่าน ได้โคจรอยู่ในตำแหน่งเทวีโชค ทำให้ความคิดความอ่านของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ค่อนข้างจะมองการไกล การตัดสินใจก็ดูเหมือนรอบคอบมากยิ่งขึ้นด้วย ประกอบกับตัวท่านเองมีโชคมีลาภเข้ามาจากสตรีเพศด้วยนะคะ หรือจะทำอะไรก็จะได้รับความนิยมชมชอบ จากผู้หลักผู้ใหญ่จากมิตรจากสังคมด้วย เรียกว่าจะมีแต่คนคอยเกื้อกูลเกื้อหนุนท่านค่อนข้างดี แต่การที่มีดาวพระมฤตยูโคจรร่วมกับดาวประจำตัวของท่านแบบนี้ อาจทำให้ชาวลัคนาราศีกุมบางทีจะเกิดไอเดียที่ไม่เหมือนใครเกิดขึ้น ถ้าท่านใช้ไปในทางสร้างสรรค์รับรองว่าจะส่งผลดีกับท่านอย่างแน่นอน หรือบางท่านอาจได้พบเจอสังคมใหม่ๆ เข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับท่านด้วย ในมุมกลับกัน บางท่านก็อาจจะได้เจอความวุ่นวายที่มาจากเพื่อน หรือคนในสังคมของท่าน นำความยุ่งยากมาให้กับท่าน หรือการเดินทางไปยังสถานที่แปลกๆ ที่ไม่ชินเส้นทางด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นหากท่านมีการเดินทางเกิดขึ้น แล้วไม่ชินเส้นทาง ท่านควรที่จะตรวจสอบเส้นทางก่อนที่จะเดินทางเป็นการดีเลยนะคะ จะได้วางแผนได้ทันด้วย และการที่ดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่ ให้คุณกับชาวลัคนาราศีกุมได้โคจรเดินหน้าเต็มกำลัง และดาวพระพฤหัสบดีดวงนี้นะคะ ก็โคจรอยู่หน้าจุดเกิดของท่าน ทำให้สิ่งที่ท่านคิด สิ่งที่ท่านทำจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากด้วย หรือหากมีอุปสรรคปัญหา ก็จะได้รับการแก้ไขได้โดยง่าย เรียกว่าจะมีตัวช่วยเข้ามาช่วยเหลือท่านอย่างแน่นอน และการที่มีดาวพระเกตเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โคจรอยู่ในภพกรรมะ ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมอาจจะได้เครื่องรางของขลัง สายมูเตลูมาครอบครอง หรืออาจได้เดินทางไปยังสถานที่แปลกๆ หรือไปเกี่ยวกับงานบุญด้วยนะคะ และตัวท่านเองจะมีเซนส์แรงฝันแม่นด้วย ก็ขอให้ท่านเชื่อในเซนส์ของตัวเองเป็นดีที่สุด ทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะ ต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวดีอย่างต่อเนื่องจากต้นเดือนที่ผ่านมาด้วย เพราะดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกุม คือดาวพระพฤหัสบดี และแถมเป็นดาวแห่งโชคลาภความสำเร็จของท่านอีกด้วย ได้โคจรเดินหน้าเต็มกำลังแล้วนะคะ และมีอำนาจเต็มด้วย ทำให้การเงินที่ติดขัดล่าช้า มีปัญหาจะคลี่คลายไปในทางที่ดี ท่านที่มีรายได้เข้ามาค่อนข้างหลายทางเนี่ย อาจารย์มองว่าได้เปรียบเลยนะคะ สำหรับท่านที่มีอาชีพเสริมนอกเหนือจากรายได้ประจำ นับว่าเป็นโอกาสที่จะมีช่องทางการหารายได้ให้กับท่านค่อนข้างมาก และเนื่องจากมีดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่เจรจา วาจาเป็นทรัพย์ และดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์เป็นดาวคู่สมพล เสริมกำลังอำนาจซึ่งกันและกันด้วย และดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธนี้ก็เป็นดาวคู่เครดิต ทำให้ในระยะนี้นะคะ รายได้จับมาจากงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริการ งานที่ต้องใช้คำพูดการเจรจา หรืองานตัวแทนงานนายหน้าด้วย รวมถึงงานทางด้านพ่อค้าแม่ค้า การขายของเก่าของมือสองด้วยนะคะ ท่านมีเกณฑ์นะคะ ได้เงินตกเบิก เงินค้างจ่าย หรือเงินประกันเข้ามาด้วยนะคะ บางท่านก็ได้ของถูกใจ จากคนรักคู่ครองเพศตรงข้ามด้วย หรือบางท่านนะคะ ก็ได้เงินปันผล เงินส่วนแบ่งจากการทำหุ้นส่วน หรือทำธุรกิจร่วมกับคนอื่นด้วย หรือบางท่านก็ได้ค่าคอมมิชชั่น ได้โบนัสด้วย นับว่าเป็นข่าวดีมากกว่าข่าวเสียสำหรับเรื่องของการเงินที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ แต่การที่ดาวพระพุธซึ่งโคจรถอยหลังอยู่แบบนี้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมเป็นต้นไป ทำให้ระยะนี้ชาวลัคนาราศีกุมยังไม่ควรจะลงทุนทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมด้วย เพราะหากท่านลงทุนไปแล้วเนี่ยมีหวังทุนจะจมด้วยนะคะ และจะได้เก็บเกี่ยวผลกำไรเนี่ยค่อนข้างช้า และหากท่านใดที่ต้องหมุนเงินนะ ก็ยังคงต้องมีทุนสำรองกันเหนียวไว้ด้วยนะ แม้ว่าเรื่องรายได้จะดี แต่การที่มีดาวโคจรถอยหลังแบบนี้ บางทีเรื่องที่ท่านคาดว่าจะได้กับพลิกผันไม่เป็นไปตามคาด หรือไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ด้วย อันนี้อาจารย์ก็แค่เตือนไว้นะ ทางด้านพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย ท่านอาจจะได้เจอลูกค้ามากหน้าหลายตา อาจจะเป็นลูกค้าขาจร เข้ามาอุดหนุนท่าน แต่บอกเลยว่าลูกค้าที่เข้ามาในช่วงนี้เป็นลูกค้าที่มีเงินนะ แต่บางทีอาจจะจุกจิกนิดนึง ก็ขอให้ท่านบริการให้ดีก็แล้วกัน และสำหรับท่านที่ทำอาชีพอิสระ ก็จะมีรายได้มาจากงานว่าจ้าง ที่คนอื่นอาจจะแนะนำหรืออาจจะหยิบยื่นมาให้ท่านทำ อาจจะเป็นงานจ็อบจ็อบระยะสั้น ทำแล้วรับตังค์นะคะ และชาวลัคนาราศีกุมก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากเรื่องของบ้าน อสังหา ที่ดิน ยวดยานพาหนะด้วย และท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างประเทศ ธุรกิจที่ต้องมีการเดินทาง นำเข้าส่งออกช่วงนี้รายได้ของท่านค่อนข้างดีนะคะ แต่ต้องเหนื่อยลงมือลงแรงทำ และต้องทำคนเดียวทำด้วยตัวเองด้วย จะหวังพึ่งพาใครก็ค่อนข้างจะยากนะ หรือไม่ได้ดั่งใจท่าน แต่รับรองว่ารายได้ที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นรายได้ที่อาจจะเป็นก้อนนะคะ ตอบแทนค่าเหนื่อยท่านอย่างแน่นอน ทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะ ดาวการงานของชาวลัคนาราศีกุม คือดาวพระอังคารนั่นเอง ได้โคจรอยู่ในภพพันธุ โดยดาวโคจรเป็นประและราชาโชค และดาวยังเดินถอยหลังด้วยนะคะ ทำให้งานที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นงานยากงานหนัก งานที่ต้องรับผิดชอบเยอะ ดีไม่ดีถูกยัดงานเข้ามาให้ทำด้วยนะคะ หรือต้องทำงานแทนหน้าที่คนอื่นด้วย แต่ด้วยความที่ดาวเป็นราชาโชค ชาวลัคนาราศีกุมจะจัดการงานได้จนสำเร็จ แถมมีผู้ใหญ่หัวหน้าเกื้อกูลเกื้อหนุนท่านค่อนข้างดี ติดขัดอะไร ให้ท่านเข้าหาผู้ใหญ่ จะได้รับการช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลย งานที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ จะเป็นงานที่ต้องใช้เวลานิดนึงนะ จะเร่งรัดมากไม่ได้ บางท่านนะคะ ก็อาจจะต้องทำหน้าที่แทนคนอื่นด้วยนะ เพราะขาดคน ดูแล้วสถานการณ์ทางการงานของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย ต้องรับผิดชอบหนักพอสมควรเลย ทางด้านความรัก ทั้งคนโสดและคนไม่โสดอาจารย์มองว่าความรักที่เข้ามาในช่วงนี้ค่อนข้างดี คนโสดจะได้เจอคนมากหน้าหลายตามามีปฏิสัมพันธ์กับท่าน เรียกว่าจะมีบุคคลเข้ามา อยากจะใกล้ชิดอยากจะรู้จักท่านและท่านค่อนข้างจะเนื้อหอมมากด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ความรักเนี่ยอาจารย์มองว่ามีเกณฑ์ที่ดีเลยนะ ที่จะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ แต่ต้องดูดีๆนิดนึงว่าความรักที่เข้ามาในช่วงนี้สำหรับคนโสดนะ จะเป็นรักแทรกรักซ้อนหรือไม่ ไม่ตัวท่านเองก็ตัวคนที่เข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดนี้ต้องดูดีๆนิดนึง แต่หากดูดีแล้วนะคะ อาจารย์มองว่าความรักเนี่ยจะพัฒนาไปในทางที่ดีอย่างแน่นอน สำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วความรักก็ดีเหมือนกันนะคะ ต่างคนต่างเกื้อหนุนเกื้อกูลซึ่งกันและกันค่อนข้างดี และตัวคู่ครองของคุณก็อยู่ในช่วงขาขึ้นของเรื่องของการงานและการเงินด้วยนะคะ และใครที่วางแผนอยากจะมีลูก อยากจะมีบุตร ก็มีเกณฑ์ได้ลูกได้บุตรได้บริวารเข้ามาเพิ่มเติมในชีวิตครอบครัวของท่านด้วย และอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการกดติดตาม ขอบคุณคอมเมนต์พลังงานบวกดีๆ ที่มีกันเสมอมาเลยนะคะ ก็ขอให้อยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไป หากอาจารย์ผิดพลาดตามประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ